มีอยู่ในสมผัก
มันสำคัญให้ยายอ๋อย
ซื้อมา
สิบบาทยำนะครับเดี๋ยว อืมมา
เลาเฮ็ดแซ่บบ่
อืม
ละ คนนั้นเลาเฮ็ดแซ่บ
นะ
หอม ผักเลาซื้อมาให้แม่ฉัน
ผักลวก ระดับเป็นยังไม่ไหลในบ้านเฮามันลอกจองกันเนอะ
ห้าสิบ
อืมห้าสิบบาทในบ้านเฮา
โอ้ย คู่แข่งมันหลายเนาะ ขายสามสิบ
แม่นอยู่ แซ่บๆพี่น้อง กินข้าวแลงกันไปค่ะมื้อเจ้าค่ะ